เอาละครับ และกลับมาเข้าสู่สัญญาถ่ายทอดสดกันอีกครั้งครับ ในรุ่นนี้ครับเป็น Wise Cup ครับ เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอส นะครับ โอ้โห เมื่อกี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับ เอฟ หก Retro Car นะ โอ้โห เรียกว่าเห็นพี่น้องชาวต่างชาติในรายการ Racing Car Thailand ของเราแล้ว แต่ละคนนี่ฝีมือก็ไม่ธรรมดาครับ สุดยอดจริงๆครับ ทั้งประสบการณ์ทั้งอะไร โอ้โห เรียกว่าเก๋าเกมกันครับ มาในโอกาสดีๆแบบนี้แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราหน่อยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณยางโตโยไทครับ Schaeffler ชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมัน อีซูซุพานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจ BRC Racing Cut AKANA CarbonWizard พี ที ที Lubricant อาร์ เซเว่น High Quality ทู ครับ Gift by ต่อสยาม ECU Shop Public Nexter Nitto Racing Performance ครับและนี่ครับกิจสตาร์ทลำดับที่หนึ่งครับ หมายเลข สี่สิบเก้า ครับคชาพันธ์แสนงามครับ โอ้โห จากซอโซโซเล็กครับ และนี่ครับกิจสตาร์ทอันดับที่สองครับ ธนศักดิ์โชติครับ พี่แก้วครับสวัสดีครับพี่
เกล
สู้ๆครับ
ที ที ดับเบิลยู A Service Racing ดำเนินสะดวกแบงค์หมูซิ่งนครปฐมส่งเข้าประกวด
โอ้โห เรียกว่าหลายสาขาจริงครับแม่
อ่า
และนี่ครับอันดับที่สามครับ พี่จุลเทพสุพรรณรัตน์ครับ
โอ้โหสู้ๆครับพี่ไม่เห็นร้อนร้อนร้อนถึงกับร้อนเลยฮะวิ่งทุกวิ่งหลายเลสแล้วนะครับพี่จุลเทพนะครับจากอู่ช่างแว่นนะครับ
และนี่ครับอันดับที่สี่ครับหมายเลขสี่สิบหกพันนภัทรพันนทรัพย์ครับ
พันธพัฒน์ครับวิ่งทั้งวันอีกแล้วนะครับสู้ๆครับเมื่อวานนี่ลงหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับพันธพัฒน์นี่เป็นจากโวโทนิกนะครับ
นี่ครับ มาดูคนนี้กันดีกว่าครับ
ใครครับ
สิบแปดครับวรัญยูแสงกล้าครับ
นี่ครับนักแข่งบุญหมีวรัญยูแสงก้าจากยูวอสครับสู้ๆน้องยูล้างรถโดยไม่ต้องถูยูวอสอ่าโอ้โหสาวสวยจากไว้ครับคนนี้ครับไม่ใช่ใครครับ
หมายเลขสิบสองครับชเนศชูเชิดครับ
พี่ธเนศสู้ๆครับพี่ธเนศแหมหลายขับหลายคันเลยนะพี่ธเนศนะ
และนี่ครับหมายเลขหกสิบเจ็ดพิริยพงษ์กังวานสุระครับ
สู้ๆครับนี่มีสาวๆจากไว้นะครับมานี่ครับดูแลโดยป่าต่อนั่นเองครับจาก พี เค Racing ครับสวัสดีครับป๋าขอบคุณของฝากครับป๋า คนนี้ใครเอ่ย พี ที ที แบบนี้ไม่น่าจะไม่
เอาครับและมาแล้วครับหมายเลขห้าสิบเจ็ดครับนวินยาศรีครับ พี ที ที World Pump ครับ
โอ้โห
พี่กาก้าครับผม
พี ที ที Lubricant บี อาร์ ดี นะครับส่งเข้าประกวดครับพี่กาก้าเมื่อวานเนี่ยรถมีปัญหานะครับวันนี้ก็น่าจะ สู้ขึ้นมาได้ละพี่กาก้าสู้ๆนะพี่กาก้านะ ครับ
และนี่ครับหมายเลขเก้าสิบสองครับตรีภพสิริปุลครับ
เก้าโปเกตเปลี่ยนรถเลยจ้าเก้าโปเกตเลื่อนนักสู้ครับอู่ลุงหนวดฮะแล้วก็ลูกชายของเขาครับยืนอยู่ข้างๆนะครับ เก้าสุดยอดมาก
และนี่ครับหนึ่งศูนย์สี่พิสิทธิ์พงศวัสดิ์ครับ
นสินสายเลียเหรอครับพี่ชื่อนสินสายเลียจริงๆเหรอครับพี่แปะข้างๆอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ
สายเลี้ยวหรือเปล่าครับสายเลี้ยว
ใครไปเอาแกะสติกเกอร์แกะออกหรือเปล่า
และนี่ครับสองศูนย์สี่ครับไตรวิทย์พุทธหอม
อ่าสู้ๆครับ สู้ๆครับ อาร์ เซเว่น คันนี้ครับ สู้ๆเลยครับน้องเดลแน่ๆเลยครับ ไตรวิทย์พุทธหอมครับน้องเดลครับ ทายาทของพี่ละวิกับพี่เปิ้ลนะครับจาก อาร์ เซเว่น นะครับน้องเดลก็มาลงหลากหลายรุ่นเลยนะ อาร์ เซเว่น นี้ก็คือเครื่องมือช่างครับคุณผู้ชมยังคงสงสัย อาร์ เซเว่น คืออะไรคือเครื่องเครื่องมือช่างมาตรฐานเลยครับโดยแบรนด์ของคนไทยครับ อาร์ เซเว่น สวัสดี ทุกทีที่มาแข่งเนี่ย อาร์ เซเว่น เขาจะดูอยู่ที่ออฟฟิศ
อ๋อ
อ่าพี่น้องชาว อาร์ เซเว่น สวัสดีทุกคนครับแถวบางบัวทองนะฮะ
โอ้โหครับรถมีทั้งหมดสิบเอ็ดคันนะครับสำหรับในรุ่นนี้ครับ และนี่ครับพิตตี้สาวสวยจากยางโตโยต้าครับหนึ่งนาทีครับเอาละครับตากล้องเอาอีกแล้วพี่ป๊อป
นี่ อีกแล้วครับน้องนิดครับเดินไกลๆตากล้องหน่อยครับเชื่อพี่ครับ เป็นความสุขของตากล้องเล็กๆน้อยๆนะฮะ ที่เขาจะมีโอกาสทำได้นะ รักใครชอบใครครับเชียร์เข้ามาครับ รักใครชอบใครเพียร์เข้ามากันเยอะๆครับ ตอนนี้ก็มีหลายๆคนเชียร์กันเข้ามาละนะครับ
อันนี้ครับป้ายสิบห้าวินาทีครับ
ครับไปสิบห้าวิครับ
โอ้โหตากล้องเรานี่ผมยอมใจจริงๆ
โอ้โหขยันจริงๆ
ทำเพื่อหน้าที่ครับ
กองเชียร์เยอะเนี่ยคุณเติ้ลบอกว่าคุณเติ้ลคุณเติ้ลนี่ดูจากภูเก็ตนะคุณเติ้ลบอกว่าตากล้องเอาอีกแล้วพี่เอาตากล้องเอาอีกแล้ว นั่นไงเห็นไหมผมไม่ได้พูดเองนะคุณเข้าไปดูนะ เนี่ยในไลฟ์เขาพิมพ์มาจริงๆนะ อ่ะไปแล้วครับ Formation Lap ครับ Formation Lap ครับ หนึ่งรอบสนามด้วยกันนะครับแล้วก็การการแข่งขันในรุ่นนี้ สิบ รอบสนามครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับในรุ่น F นะครับจาก White Cup เนี่ยนะครับ ยางที่ใช้ต้องเป็นยางโตโยนะครับไฟอีท นะครับ รุ่นที่ใช้นะครับพอเป็นรุ่น F รุ่น O เนี่ยนะจะเปลี่ยนต้องเราจะต้องใช้ยางโตโยเท่านั้นนะครับ ซึ่งยางโตโยตอนนี้ก็แหมได้รับความนิยมสูงมากนะครับ หาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับยางโตโยเนี่ย
จะเป็นร้าน
คลิปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทุกสาขาในประเทศไทยครับ
ใช่ครับถ้าใครๆอยู่แถวมีนบุรีหนองจอกต้องไปกิฟที่ไหนนะครับ
ไปร้านเมกะไทยครับ
นั่นแหละครับไปเมกะไทยนะเขาเรียกแถวนั้นเรียกแถวแถวแถวนั้นเรียกว่าอะไรไฟอีท
นั่นแหละครับ เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ
แถวบ้านไฟอีทอะที่ตรงนั้นอะ
เรียบวารีครับเขาเรียกว่าเรียบวารี
อ๋อเรียบวารีอ่าเรียบวารีนะครับใครอยากเจอฟาอีทครับผมนะครับไปเจอได้นะครับฟาอีทครับผมอยู่บริการที่นั่นนะครับ
แต่แต่ต้องสุ่มวันมาดีๆนะครับ ไปบ้างไม่ไปบ้าง
เอาโอ้โหติดเรียนนะติดเรียนติดเรียน ฟาอีทครับผม อะไรครับคุณทิติวัฒน์ครับคุณจะไปให้ทิปตากล้องทำไมฮะ โอ้แต่ละคนนะแต่ละคนแต่ละคนนะไปให้ทิปตากล้องมั่งอย่างนี้ ถ้าไม่มีตากล้องคนอาจจะไม่เข้ามาก็ได้นะครับนั่น
โอ้โห ถูกใจให้ตริป
คุณจะ ตายแล้วแต่ละคน นี่ดูคุณทิติวัฒน์บอกงี้เลยเอาบัญชีมาตากล้องนี่เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
เนี่ยครับเจอเสียอีกแล้ว
สายเปย์แล้วเนี่ยเราเนี่ยฮะตาทิติวัฒน์ ขยันเปย์เหลือเกิน โอ้ นี่ครับนี่นี่คือ พี่น้องที่ดูเนี่ยครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็คือสีสันของรายการเรานะครับผมผมหยอกเล่นนะครับบางทีอะไรเงี้ยคุยกันสนุกสนุกนะครับอยู่เป็นเพื่อนผมกันยาวๆนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ่อแบตหมดกันซะก่อนนะฮะ ทานข้าวกันยังครับทานข้าวกันยังครับนี่กี่โมงแล้วฮะ
เที่ยงแล้วครับเที่ยง
เที่ยงแล้วครับทานข้าวกันยังครับถ้าไม่ทานเอาเอาข้าวมาเลยครับทานกันทานข้าวกันครับ มันแน่นอนครับรุ่นนี้ พันธพัฒน์สู้ๆครับคุณภูมิพงศ์บอกว่าพันธพัฒน์สู้ๆพันธพัฒน์นี่ขับได้ดีทีเดียวนะครับรู้สึกว่าพันธพัฒน์นี่ เอ่อมาขับ ในอีเวนท์ที่สอง เยอะเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ลงหลากหลายรุ่นมากครับสำหรับพันพัฒน์
ใช่ใช่ แล้วก็น้องดินแมนมากก็เชียร์แปดสิบครับพี่จุลเทพแล้วก็เชียร์ หนึ่งศูนย์สี่นะครับก็คือพิสิทธิ์คงสวัสดิ์นะครับ แต่ไม่ได้มามามาหรือต่อท้ายไม่รู้
และนี่ครับสัญญาณไฟดับแล้วนะครับเปิดเกมการแข่งขันในรุ่นของ Wise Cup เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ สาม เอฟ สาม เอส ครับคัชชาพันธ์แสนงามธนศักดิ์โชติและจุลเทพสุพรรณรัตน์ครับ
โอ้โห
เอาเลยครับ
สปรินต์มาตรงนี้ครับสุดทางตรงตรงนี้เป็นการช่วงชิงครับโค้งแรกครับของสนามครับ เป็นเจ้าแก้วครับไม่น่าเชื่อครับเจ้าแก้วขึ้นมาได้ครับธนศักดิ์โชติครับโอ้โห ที ที ดับเบิลยู ครับจังหวะนี้ขึ้นมาครับเป็นอันดับหนึ่งโอ้อแซงคชาพันธ์แสงงามขึ้นมาได้
พี่เกลบอกเมื่อวานพลาดไปหน่อยครับวันนี้มาเอาจริงครับ แหมนำมาแต่วันเลยครับสำหรับพี่เกลธนศักดิ์โชติครับ
กองเชียร์นครปฐมส่งใจเชียร์แก้วหน่อยครับต้องเชียร์แก้วแล้ว
โอ้โห และนี่ครับคัชชาพันธ์แสนงามครับตามหลังอยู่นะครับ และตามด้วยจุลเทพสุพรรณรัตน์ครับสามคนนี้นี่มวยถูกคู่ครับ และมา เอส หนึ่ง กันโอ้โหโดดกันมาครับโอ้โหเจ้ายูก็โดดเหมือนกันพนพัฒน์โดดอีกครับโอ้โห ไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยนะครับ
นี่ <coughs> เก้าสองนี่ใครฮะ
เก้าสองนี่เป็นตรีภพสิริปุลครับ
นั่นแหละครับเจ้าก้าวโปรเกตครับพอเปลี่ยนรถจำกันไม่ได้เลยทีเดียวครับ อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับตรงนี้อันดับหนึ่งนี้เป็นของเจ้าเก้วธนศักดิ์โชติครับ
โอ้โหเนี่ยแหละครับสามคนนี้ครับ บี้กันมาตั้งแต่เมื่อวานครับเมื่อวานพี่เกียวบอกวันเกิดตัวเองก็แท้แต่หาของขวัญไม่ได้ครับวันนี้เอาทดแทนหน่อย และนี่ครับพี่จุลเทพครับตามมาอยู่ในอันดับที่สามครับรอจังหวะพลาดเหมือนเดิม
ตอนนี้ครับกองเชียร์ของเก้วครับตื่นแล้วครับแบงค์เนเวอร์ไมล์จากอเมริกาครับตื่นแล้วครับเติมเงินมาแล้วครับมาเชียร์พี่เก้วของเราครับมาแล้วครับพี่เก้วครับกองเชียร์จากอเมริกาครับนี่อเมริกาจริงๆนะครับผมไม่ได้อำนะครับนี่เรื่องจริงนะครับ ดูจากอเมริกาจริงๆครับจากแบงค์เนเวอร์ไมล์นะครับ ส่งแรงใจมาครับตอนนี้ครับสู่นี่ครับพัทยาเซอร์กิตแห่งนี้ครับดูการบินของมาครับนี่ผู้ชายหุ่นหมีครับครับผู้ชายหุ่นหมี นี่ครับผู้ชายหุ่นหมีครับนี่มาเจอนี่ครับผู้ชายหุ่นดีครับเจ้าแบงค์ครับ แบงค์พันพัฒน์ครับพันทรัพย์ครับ จากโวโทนิกครับ แบงค์นี่ขับหลากหลายรุ่นเลยเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้แบงค์นี่ขยับขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ดูครับมาแล้วครับผู้ชายหุ่นหมีนำมากับผู้ชายหุ่นดีครับ โอ้โหจังหวะนี้แต่ละคนครับสปินมาครับนี่ครับ ที ที อาร์ Shop ครับ ไปคิดนะฮะดูแลให้เจ้าเก้วอยู่
เนี่ยครับแก๊งไปคิดนะครับตอนนี้ทั้งรายการก็คิดถึงกันนะครับ
กลับมาได้แล้วนะ แก๊งไปคิดกลับมาได้แล้ว
และนี่ครับเหลืออีกแปดรอบสนามครับเกลธนศักดิ์โชติยังคงนำอยู่ครับตามด้วยคชาพันธ์แสนงามเหมือนเดิมครับยังไม่มีเปลี่ยนแปลงครับและอันดับสี่ครับวรัญยูแสงกาครับ โอ้โหคนนี้ครับกระจกไม่ร้าวแต่รองเท้าขาด
เขาบอกซื้อแล้วเขาซื้อแล้วเขาซื้อแล้ว
อ่ะซื้อแล้วใช่ไหมพี่ ขอบคุณมากครับ
เมื่อวานเป็นการแสดงครับทำให้ขำๆไปงั้นเลยครับ นี่ครับพี่จุลเทพครับจังหวะนี้คือพี่จุลเทพนี่สองเลสแล้ว นะครับ ดูครับโยนเข้ามาครับเจ้ายูครับเปิดที่ปัดน้ำฝนครับเพราะล้างรถไม่ต้องถูครับเปิดที่ปัดน้ำฝนตลอดครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับพันพัฒน์พันทรัพย์ครับ
นี่จากโวโทนิกครับแจ๊คคันนี้ครับ พันพันพัฒน์นี่คือเจ้าแบงค์นะครับเจ้าแบงค์พันพัฒน์นะครับ ของเชียร์เยอะทีเดียวครับจองแบงค์ หล่อนะครับบอกเลยนะครับนะหล่อนะครับ สาวๆชอบแน่เอามาดูนี่ครับพี่ธเนศครับพี่ธเนศครับมาแล้วครับธเนศชูเชิดครับนี่ครับหมายเลขสิบสองครับพี่ธเนศนี่เอ่อมาลงแบบ ร่วมสนุกพี่ธเนศนี่ชอบวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็เลยแบบอยากมาร่วมสนุกด้วยขอขับกับน้องๆหน่อยนะครับ หมายเลขหกสิบเจ็ดครับตรงนี้ครับ
เป็นพิริยพงศ์กังวานสุระนะครับ
ใช่ครับจาก พี เค Racing ครับโดยป๋าต่อนั่นเองครับ ขยับมาตรงนี้ครับบลิโอคันนี้ครับหมายเลขเก้าสิบสองครับ
รีภพสิริปุล
จากอู่ลุงหนวด เอ เอส ดับเบิลยู ใช้รถเจ้าต่อนะฮะจริงๆคันนี้ เจ้าต่อดูแลอยู่ต่อ เอ ดับเบิลยู นะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยตีพบครับมีปัญหาเครื่องระเบิดไป
และนี่ครับกลุ่มผู้นำของเราครับเจอรถช้าหนึ่งคันครับ ยังไงโอ้โหพี่แก้วธนศักดิ์โชติครับทิ้งระยะห่างออกมาแล้วครับยืดไปเรื่อยๆครับ
เมื่อวานนะครับที่เกลรถออกอาการไม่ค่อยดีครับเพราะยางเหมือนเกลเขายางหมดวันนี้ได้ข่าวว่าเกลซื้อยางใหม่เลยครับเบิกยางใหม่เลยครับเบิกนี่เลยครับโตโยไทยเลยครับใหม่กิฟเลยฮะ
โอ้โห น้องอาตองแปดด้วยนะครับ
นั่นแหละครับพี่เกลมาเพื่อสู้ครับ นี่ฮะท้อมีไว้ให้ลิงถือครับพี่เกลบอกอย่างนี้ฮะ เจ้ายูครับวรัญยูแสงกล้าครับนี่ครับโอ้โหมีทั้ง วาย ดี มีทั้งโอ้โหแอมซอยด้วยนะครับ
รถทะเบียนหมายเลขจขแปดเจ็ดหนึ่งสองชลบุรีนะครับเคลื่อนย้ายรถนะครับตอนนี้จอดอยู่ในเต็นท์นักแข่งนะครับรถจขแปดเจ็ดหนึ่งสองชลบุรีเคลื่อนย้ายรถเลยนะครับตอนนี้จอดอยู่
นี่ครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับใกล้เข้ามาแล้วครับในรุ่นนี้ครับ เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอส และ ซี หนึ่ง สี่ ครับจะอยู่ในรุ่นนี้ด้วย นะครับเดี๋ยวจบจากรุ่นนี้นะครับความมันในรุ่นของ Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ Junior League รอท่านอยู่แล้วนะครับอย่าไปไหนนะครับดูกันยาวๆครับความมันหลากหลายรุ่นเลยทีเดียว นะครับ โอ้โหดูเจ้ายูบินมาครับแม่บินจังหวะนี้ ขับโหดจริงๆครับวรัญยูแสงกล้าไล่กดดันโดยเจ้าแบงค์ครับเจ้าแบงค์พันธพัฒน์ครับหมายเลขสี่สิบหกคนนี้
โอ้โหวรัญยูนี่ยิ่งวิ่งยิ่งดีนะครับคนนี้
ก็ตามคอนเซปต์เลยครับ
ยังไงครับ
สวัสดี วีเทค ไงครับอยู่ข้างหน้าเขา
อ๋อ
ถ้าเขาไปอยู่ข้างหลังเขาไม่ได้แล้ว
ต้องเป็น bye bye วีเทค หรือเปล่าอย่างนั้น <laughs> นี่ครับเหลืออีกห้ารอบสนามครับ
ต้องบอกว่าวันนี้แอร์เย็นมากครับทำให้ผมรู้สึกว่าผมหนาวมากครับวันนี้ทุกทีเมื่อวานยังร้อนอยู่เลย หมายเลขหกสิบเจ็ดครับ
พิริยพงษ์กังวานสุระครับใน เอฟ สาม เอส อยู่เป็นอันดับสองครับ
อืมวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งหกนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ก็เพิ่งมาชื่อนี้ก็เพิ่งมาเข้าร่วมถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าชื่อนักแข่งใหม่ๆเนี่ยผมจะจะไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่หลายๆท่านเนี่ยผมจะคุ้นอยู่ ถือว่าทำได้ดีนะครับกับการเข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับถ้าใครนะครับที่ดูอยู่แล้วคันนะฮะอยากมาแข่งบ้างนะฮะอ้าว อาร์ เซเว่น น้องเดล แหมเกือบไปครับน้องเดลวิ่งหลายเลนนะครับน้องเดลครับใจเย็นๆนะครับเนี่ยครับ
เอาแล้วตัดมานี่ครับพนพัฒน์พนทรัพย์แซงขึ้นไปแล้วครับ
แสงเจ้ายูเหรอ
วรัญยูแสงก้าใช่ครับ
อืมเจ้ายูพลาดตกลงไปครับ ใจเย็นยูใจเย็น ค่อยๆเอาค่อยๆเอาสวัสดีวีเทคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
โอ้โหเนี่ยแหละครับ การแข่งขันนะครับพนพัฒน์พนทรัพย์ครับจำชื่อคนนี้ไว้ครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ เรียกว่าแข่งขันในทุกรุ่นเลยครับ โอ้โหประสบการณ์ของเขาสุดยอดจริงๆ แต่ตอนนี้ครับเอากำลังช่วยเอากำลังใจช่วยเจ้ายูวรัญยูแสงก้าก่อนนะครับ โอ้โหล้างรถแบบไม่ต้องถู ดูกันครับวรัญยูแสงก้าจะทวงอันดับที่สามคืนมาได้ไหมหรือเปล่าเอ้ยอันดับที่สี่ขออภัยครับ แต่ถ้าเขาแซงพนพัฒน์ได้เขาจะอยู่อันดับที่หนึ่งในรุ่นของเขานะครับเป็น เอฟ หนึ่ง เอ็น และนี่ครับตัดภาพมาครับพิริยพงษ์กังวานสุราครับเจอธเนศชูเชิดครับยังไงครับจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงบี้ไปครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เบรกมายังเอาเข้าไหมได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โหต่อลมครับโอ้โหจังหวะนี้ครับยังไงครับจะแซงขึ้นหาเหลี่ยมอยู่ซ้ายทีขวาทีครับยังไงหกเจ็ด หกเจ็ด สิบสอง หกเจ็ด หนึ่งสองโอ้โหไม่น่าจะได้ครับและจังหวะนี้ครับโยนลอยอาลงกันมาครับ เนียนไหมเนียนไหมจะแซงเลยหรือเปล่ายังไม่ได้ครับโอ้โห สองคนนี้ครับบีกันมันครับ
พี่ธเนศมามาครับโยนเข้ามาครับพี่ธเนศครับสุดยอดครับพี่ธเนศมาแล้วครับตอนนี้ไล่กดดันเข้ามาพี่ธเนศต้องหนีครับพี่ธเนศต้องหนีแล้วครับโอ้โหหมายเลขหกสิบเจ็ดครับพิริยพงศ์ครับพิริยพงศ์จะเอาครับในรอบนี้ครับแหมแล้วถูกคู่ด้วยนะครับ เอฟ สาม เอส ทั้งคู่ครับเอาแล้วครับการชนต่อการชนแล้วเอาแล้วครับการชนต่อการชนแล้วคุณผู้ชมครับมาดูครับพี่ธเนศครับพี่ธเนศพี่ธเนศยังไงครับมาบานออกมาจังหวะนี้ครับในสู่ทางตรงครับแหมกดดันมาครับกดดันเข้ามาครับพี่ธเนศไปพี่ธเนศหนีไปโอ้โห เดือดจริงๆครับคุณผู้ชม
โอ้โหเมื่อถึงทางตรงนี้พี่ธเนศก็ยืดออกมาได้ระยะหนึ่งอยู่นะครับเรียกว่าพักหายใจกันหน่อย
ใช่ใช่ใช่ใช้ พลังของเครื่องนะสปินหมีออกไปนะฮะ
ลองดูกันต่อนะครับพิริยพงษ์กังวานสุระครับ เอาใจช่วยและนี่ครับอันดับที่หนึ่งของเราครับโหมาแล้วครับธนศักดิ์โชติครับ
มาแล้ว สามรอบครับอีกสามรอบครับใครที่เป็นกองเชียร์พี่เก้วครับ เอาใจเชียร์พี่เก้วหน่อยวันนี้นะครับ เมื่อวานเป็นวันเกิดของพี่เก้วนะครับ คชาพันธ์มาเหมือนกันครับเม่โซเล็ก คนอะไรวิ่งทุกรุ่นเลยฮะ เหมือนอัดอั้นฮะ
โซเหล็กนะครับไม่ใช่คนเหล็กโอ
เออ้โซเล็กเออใช่ไม่ใช่คนเหล็กถูกต้องไปเยี่ยม
ย และนี่ครับอันดับที่สามครับแปดสิบครับพี่จุรเทพสุพรรณรัตน์ครับ โอ้โห
สำหรับใครที่ถามมาว่าเข้าชมในสนามได้ไหมเข้าได้นะครับแต่ต้องมาตรวจ เอ ที เค ก่อนนะครับมีค่าตรวจประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทางสนามพีระเขาต้องตรวจนะครับ ถ้าใครอยากมาก็ลองมาดูครับเรามีแข่งกันทั้งวันนะอีกครึ่งวัน
ใช่ครับ แต่กระบะยังเหลืออีกหลายรุ่นเลยนะครับ
ใช่ครับ มาดูเจ้าแบงค์ดีกว่าครับหมายเลขสี่สิบหกตอนนี้แบงค์อยู่เป็นอันดับสี่ overall และเป็นที่หนึ่งในรุ่น เอฟ หนึ่ง เอ็น ครับตามมาด้วยวรัญยูแสงกล้าครับ ยูวอดครับล้างรถโดยไม่ต้องถูแอมซอย วาย ดี นะครับส่งเข้าประกวดครับ
อันนี้ครับโยนร้อยอาลงมาครับ โอ้โห วาลันยูครับโดนยืดระยะออกเรื่อยๆครับ แต่นี่ครับผู้นำของเราครับพิเกลธนศักดิ์โชติครับ ต้องรอดูครับอะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับในสองรอบสุดท้ายครับ
รถพี่เกลเนี่ยนะฮะดูแลโดยนะดูแลดูแลโดยพี่เอพี่เอเซอร์วิสเลสซิ่งดำเนินสะดวกอ้าวพี่ธเนศเกิดอะไรขึ้นในร้อยอาอีกแล้วครับธเนศชูเชิดครับหลุดร้อยอาอีกแล้วนะครับเมื่อวานนั้นนะก็เป็นเอ่ออีโววันนี้ก็เป็นกับซิตี้นะครับพี่ธเนศในจุดนี้ โอ้ จะจบอยู่แล้ว
กลายเป็น อีกรอบเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
และเป็นพิริยพงศ์ครับนาทีบี้กันมันเมื่อกี้ก็น่าจะสบายครับ
เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วครับเจ้ายูครับเลี้ยวไม่เข้าครับเกือบไปแล้วครับหน้าดื้อเอาง่ายๆครับยู
เนี่ยแหละครับหกเกียร์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับมาแรงไงมาแรงมัน under มันเลี้ยวไม่เข้าครับ บินยูครับนี่ครับผู้ชายหุ่นหมีฮะหรืออาจารย์ยูของหลายๆคน
และนี่ครับโอ้โห เอส หนึ่ง มาครับผู้นำของเราครับพี่เกลธนศักดิ์โชติครับวันนี้ปิดเกมไวนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับวันนี้
เป็นวันของเกลครับคุณผู้ชมครับเป็นวันของเกลครับ และก็หาของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองได้นะครับในสนามนี้หมายเลขหนึ่งห้าคันนี้ครับธนศักดิ์โชติ ที ที ดับเบิลยู กำลังจะรับธงหมากรุกครับและเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองจนสำเร็จครับ ยินดีด้วยครับแก้ว
โอ้โหและนี่ครับอันดับที่สองแล้วครับคัชชาพันธ์แสนงามโซเล็กซอโซ่ครับ และนี่ครับอันดับที่สามครับเป็น
พี่จุลเทพนั่นเองครับ
ใช่ครับพี่จุลเทพสุพรรณรัตน์และที่สี่เป็นพนพัฒน์พนทรัพย์ครับ
ครับเจ้าแบงค์ครับจบที่สี่ overall ไป
และนี่ครับวรัญยูแสงก้าครับไม่น่าจะมีปัญหาในอันดับที่ห้าครับ เรียบร้อยครับสำหรับวรัญยูแสงก้า
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับนักแข่งทุกท่านนะครับถือว่าสนุก และเดือด
น่าเสียดายกับพี่ธเนศชูเชิดนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแกวิ่งดีมากครับวันนี้ แต่นี่ครับ The Winner ของเราวันนี้ครับหมายเลขสิบห้าธนศักดิ์โชติ Best Time ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
ตอกเลขหนึ่งเลยนะ
ใช่
สาธุอีกแล้ว
สาธุอีกแล้ว
สาธุหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวรุ่นหน้านะครับคุณผู้ชมครับอย่าไปไหนครับ ปิกอัพมารอท่านแล้วครับอีซูซุครับ
และนี่ครับ race result ของเราสิบห้าธนศักดิ์โชติหมายเลขอันดับที่สอง สี่สิบเก้าคชาพันธ์แสนงามอันดับที่สาม แปดสิบจุลเทพสุพรรณรัตน์อันดับที่สี่ สี่สิบหกพนพัฒน์พนทรัพย์และอันดับที่ห้าวรัญยูแสงก้าครับ โอ้โหจบกันไปแบบสุดมันนะครับรุ่นนี้ตอนนี้ไฮไลท์ของเราก็พร้อมแล้วเชิญรับชมไฮไลท์กันครับ
มาแล้วครับ parc fermé ครับตรงนี้ เข้ามาแล้วครับนั่นแหละครับ ธนศักดิ์โชติครับ ที ที ดับเบิลยู ตอกย้ำครับวันนี้เป็นวันของเกลแล้วครับเมื่อวานแหม วันเกิดของเกลด้วยนะครับวันนี้ได้ของขวัญเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองครับสุดยอดจริงๆครับเกล อ่าเกลเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานช่วยอยู่นะทีมงานช่วยกันอยู่นี่ครับธนศักดิ์โชติครับ ธนศักดิ์โชติ นะครับ พี่น้องชาวนครปฐมพุทธมณฑลนะครับเนี่ยน้องเกลเขาอยู่แถวนั้นนะครับ ส่วนหมายเลขสี่สิบหกนี่ก็เป็น เจ้าแบงค์ครับพันธพัฒน์ครับ แบงค์ก็จบได้สวยทีเดียวครับแบงค์ สามารถเป็นที่หนึ่ง overall ในรุ่นของตัวเองได้นะครับในรุ่น เอฟ หนึ่ง เอ็น นะครับแบงค์พันธพัฒน์ครับ นี่ครับเกลนะฮะนี่ครับเกล เกลทักทายแฟนอ่านี่ครับ แบงค์เนเวอร์ไมล์เขาฝากมาฮะจาก ยู เอส เอ นะฮะฝากมาเชียร์พี่เกลด้วยนะครับ ส่วนพี่กาก้านวินยาศรีครับอยู่นู่นเลยครับรถมีปัญหานี่เป็นไงฮะหล่อทุกคนครับนี่แบงค์ฮะแบงค์พันธพัฒน์ครับเดี๋ยวมีแข่งอีกหลายรุ่นนะครับแบงค์บอกนะครับ นะครับพี่ก้าพี่ก้าลงมาแล้วพี่ก้าพี่อ่าจาก พี ที ที เวิร์ปั๊มนะครับสุดยอดพี่ก้าสุดยอด เอาละครับเดี๋ยวรุ่นหน้าครับความมันในรุ่นของ Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ มารอแล้วนะครับอย่าไปไหนนะครับพักกันสักครู่เดียวครับ